สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ แม่วาก็พามาชมเด็กๆนะคะ เขาอารมณ์ดีกันแต่เช้านะคะ ดูนะคะ เล่นกันด้วยความสบายใจกันเลยนะคะ เช้านี้ วันนี้วันดี เด็กๆนะคะก็มาอวยพรให้พ่อๆแม่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ท่านใดเสี่ยงโชคก็ขอให้ได้รับรางวัลใหญ่ เฮงๆรวยๆกันนะคะ เดี๋ยว 4 โมงเย็นนะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่า เมื่อวันนั้น FC นะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ จับตัวเลข ทีนี้เด็กๆก็อยากแสดงฝีมือกันนะคะ ทุกๆคนเลย ก็ทำการโชว์ฝีมือกันนะคะ 4 ยอดกุมาร FC ท่านใดรักชอบเลขใดที่เด็กๆจับให้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ เอาไปเสี่ยงโชคก็ขอให้ได้รางวัลใหญ่เฮงๆรวยๆนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆนะคะ ท่านใดให้โชคให้ลาภพ่อๆแม่ๆ FC ถูกนะคะ วันนี้แม่วากะจะตั้งสำนักให้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เป็นเจ้าพ่อหรือว่าจะเป็นเจ้าแม่นะคะ งานนี้ก็ต้องมาคอยลุ้นเอานะคะ ตอน 4 โมงเย็นก็ขอให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ก็เป็นแนวทางก็เอามาแค่ให้มาได้ลุ้นกันนะคะ เล่นเพื่อได้ลุ้นกัน ให้สนับสนุนนะคะ ซื้อเป็นสลากกินแบ่งเอาไว้ลุ้นนะคะ ท่านใดซื้อก็ขอให้ถูกเลขรางวัลที่ 1 เลยนะคะ เฮงๆปังๆ ถูกเลขรางวัลกันแล้วก็อย่าลืมซื้อแมวเลียกระเปียกให้เด็กๆบ้างนะคะ เด็กๆยังรอเปียกแล้วก็แมวเลียจากพ่อๆแม่ๆ FC นะคะ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันว่า 4 โมงเย็นใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ แม่วาแล้วก็เด็กๆบ้านมีบุญลูกแม่วาก็ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆรับทรัพย์กันนะคะ ปังๆ ก็รับชมเด็กๆนะคะ เขาเล่นกันตามประสานะคะ วันนี้น้องบุญธรรมก็อารมณ์ดีนะคะ แก๊งนี้ก็เล่นลูกบอลกันนะคะ เช้านี้อากาศก็กำลังดีนะคะ ฝนก็ตกมาปรอยๆทั้งคืนเลย เช้ามาก็อากาศดีไม่ร้อนนะคะ อากาศก็ค่อนข้างเย็นแต่ก็ยังเย็นไม่มากแม่วาก็ต้องใส่เสื้อให้กับ น้องบุญธรรมนะคะ เพราะว่าน้องบุญธรรมเขาสุขภาพร่างกายเขาไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ คนอื่นๆก็ไม่ค่อยเป็นอะไรนะคะ พากันเล่น สี่ยอดกุมารรวมพี่มีขวัญไปด้วยอีกก็พอดีเลยนะคะ ครบแก๊งนี้ ถ้ารวมตัวกันได้ก็บอกว่าแสบมากๆเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ อย่าไปนั่งใกล้ๆนะคะ เวลาเขาดีดกันเขาเล่นกันนี่คือแสบไปทั้งตัว เล่นวิ่งวิ่งวิ่งไปนี่ ถ้าเรานั่งอยู่ใกล้ๆนี่ก็คือเหยียบเราเลยนะคะ เด็กๆ เวลาเขาสนุกกันได้นี่ก็คือลืมโลกลืมญาติเลยนะคะ เล่นรางบอลคนเดียวนะคะ น้องบุญธรรม ท่านใดนะคะ เมตตาจากอุปการะอาหารเปียกแล้วก็นมแพะให้กับแมวเด็กที่บ้านมีบุญลูกแม่วา แม่วาแล้วก็เด็กๆก็ยินดีน้อมรับนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขายังกินอาหารเม็ดไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ยังไม่อดนมกันนะคะ ก็ท่านใดเมตตาเดี๋ยวแม่วาจะ ปักหมุดนะคะที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็ LINE ID นะคะไว้ให้ก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะคะ นี่นะคะ ท้องป่องเลยนะคะ น้องบุญธรรม ก็ เด็กๆก็ขอขอบพระคุณทุกๆความเมตตาแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะที่ทุกๆท่านมีให้กับเด็กๆเสมอมานะคะ เล่นกันอยู่สองคนนะคะ น้องดวงใจกับน้องบุญธรรม